สองประตูที่ทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มไปด้วยน้ำตาของความยินดี เกมที่ สี่ ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แมนยูไนเต็ดต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิล ก่อนที่เกมจะเริ่ม สิ่งที่แฟนบอลแทบทั้งโลกจับตามองมากที่สุดก็คือ การเปิดตัวของคริสเตียโน่ โรนัลโดในสีเสื้อของยูไนเต็ดลงเล่นเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีภาพของโรนัลโดสวมเสื้อสีแดงหมายเลข เจ็ด เป็นภาพที่แฟนๆคิดถึงเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน นอกจากจะเป็นวันรำลึกเหตุโศกนาฏกรรม nine one one ที่ผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินชนตึก World Trade Center แล้ว นี่ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดจะบันทึกไว้ในความทรงจำว่า นักเตะที่พวกเขารักมากที่สุด กลับมาบ้านอีกครั้งแล้วในวันนี้ แมนยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามคาด ผู้รักษาประตูคือดาวิดเดเกอา แบ็คขวาคืออารอนวันบิสซาก้า คู่เซนเตอร์เป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์และมีลุคชอเป็นแบ็คซ้ายตัวจริงเช่นเดิม คู่กองกลางเป็นเนมันยามาติดที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจับคู่กับพอป็อกบา ปีกขวาเป็นเมสันกรีนวูด ส่วนปีกซ้ายคือจาดอนซานโช มีบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นกองกลางตัวรุกคอยสร้างสรรค์เกม และคริสเตียโน่โรนัลโดนักเตะที่แฟนๆเฝ้ารอมากที่สุดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ภาพรวมในเกมนี้ถือว่าแมนยูไนเต็ดทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ พวกเขาเริ่ม pressing ใส่นิวคาสเซิลจนไม่สามารถตั้งเกมได้และเสียบอลกลางสนามอยู่เป็นประจำ หากแต่ว่าปัญหาของแมนยูไนเต็ดวันนี้ คือการขาดความรอบคอบของผู้เล่นในเกมรับ ที่บางครั้งอาจจะเผลอดันไลน์ขึ้นมาสูงจนเกือบครึ่งสนาม ทำให้ผู้เล่นที่มีความเร็วสูงอย่างอแลงแซงแม็กซิแมงกับมิเกลอัลมิรอน ช่วยกันใช้ความเร็วในการเล่นงานเกมรับของแมนยูไนเต็ดด้วยการสวนกลับอยู่เป็นครั้งเป็นคราว อย่างไรก็ตามการจบสกอร์ของนิวคาสเซิลก็ยังเป็นปัญหาของพวกเขาอยู่ดี แมนยูไนเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายของครึ่งแรก จากการที่เฟรดดี้วูดแมนผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลรับลูกยิงของเมสันกรีนวูดไม่อยู่ทำให้บอลหลุดมือมาเข้าทาง ซี อาร์ เซเว่น ซ้ำเข้าไปโล่งๆ พาแมนยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และนี่ยังถือว่าเป็นประตูแรกในรอบ สิบสอง ปีของโรนัลโดในสีเสื้อของปีศาจแดงอีกด้วยนะครับ จบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดขึ้นนำนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบหก นิวคาสเซิลก็มาตีเสมอได้จากมาควินโยที่รับลูกส่งของแม็กซิแมงก่อนจะยิงด้วยขวาผ่านมือดาวิดเดเกอาเข้าไปอย่างคมกริบ แต่ก็ดีใจได้ไม่นานในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แมนยูไนเต็ดก็ขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะสวนกลับที่ลุคชอกระชากบอลขึ้นมาก่อนจะจ่าย key pass ไปให้โรนัลโดซัดโดยซ้ายลอดขาเฟรดดี้วูดแมนเข้าไปอย่างสวยงามทำให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งและหลังจากนั้นก็เป็นมหกรรมยำใหญ่ใส่นิวคาสเซิลที่ดูเหมือนจะช็อตไปแล้วนะครับ โดยนาทีที่ แปด สิบเอ็ด แมนยูไนเต็ดหนีไปเป็น สาม ประตูต่อหนึ่ง จากลูกยิงไกลที่โคตรสวยของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ก่อนที่ประตูตอกฝาโลงในเกมนี้จะเกิดขึ้นในนาทีที่ เก้าสิบสอง จากการเข้าทำที่สุดสวย โดยที่พอป็อกบาที่แตะหลบชอนลองสตาฟก่อนที่จะจ่ายบอลไปให้อองโตนี่มักซิยาว แต่มาซิยาวหลอกปล่อยบอลให้ลอดขาไปถึงเจสซี่ลินการ์ดแต่งบอลเข้าขวาปั่นโค้งๆเข้าไปอย่างสวยงามทำให้จบเกมแมนยูไนเต็ดถล่มนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อหนึ่งทะยานขึ้นจ่าฝูงอีกครั้ง เกมนี้ถือเป็นเกมที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลสุดสวย ที่ส่งให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของลีกร่วมกับมิคาเอล อันโตนิโอที่ สี่ ประตู แอสซิสต์ที่ เจ็ด จาก สี่ เกมของพอล ป็อกบาในฤดูกาลนี้ แม้กระทั่งประตูปั่นโค้งสุดสวยของเจสซี่ลินการ์ดก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในเกมนี้เช่นกันแต่แน่นอนว่าณเวลานี้คงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่า สอง ประตูของโรนัลโดในเกมแรกของเขาในสีเสื้อยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว นี่เป็น สอง ประตูที่ทำให้เสียงเฮในโอลด์แทรฟฟอร์ดดังสนั่นชนิดว่าสนามแทบจะแตก เพราะมันเหมือนประตูที่แฟนๆเฝ้ารอมา สิบสอง ปี จนบางครั้งแทบจะหมดหวังไปแล้วด้วยซ้ำว่าจะได้เห็นภาพนี้อีกครั้ง มันทำให้ผมถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้แทบไม่อยู่ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความยินดีที่ไหลออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปากเพราะสำหรับแฟนบอลอย่างพวกเรา โดยเฉพาะคนที่ดูโรนัลโดมาตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาสู่โรงละครแห่งความฝัน และเติบโตไปกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก ก็คงไม่แปลกหรอกครับที่แฟนบอลเหล่านี้จะอินมากๆกับสองประตูของโรนัลโดในวันนี้ ท่ามกลางคำครหามากมายที่มีต่อตัวเขา บางก็ว่าการมาของโรนัลโดจะส่งผลเสียต่อแมนยูไนเต็ดมากกว่าผลดี บางก็ว่าด้วยวัย สามสิบหก ปีของเขาคงไม่ไหวที่จะเล่นกับบอลระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว แต่สิ่งที่ ซี อาร์ เซเว่น ตอบโต้คำวิจารณ์เหล่านี้ก็คือผลงานในสนามโดยการยิงไปสองประตูตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนาม ซึ่งนี่คือวิธีที่โรนัลโดใช้ตอบโต้คำดูถูกมาโดยตลอดเขาไม่ใช่นักเตะประเภทที่จะมานั่งตอบโต้คำดูถูกด้วยการพูดแก้ตัว แต่จะใช้ผลงานในสนามของเขาตบหน้านักวิจารณ์เหล่านั้นแทน ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาทำมันมาตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา สิ่งที่ทำให้โรนัลโดก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้า แต่เป็นเรื่องของทัศนคติต่างหาก หลายคนมองว่าเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นเรื่องพรแสวงมากกว่าพรสวรรค์แต่ในมุมของผมนั้น เขามีพรสวรรค์มากกว่าใคร แต่มันไม่ใช่พรสวรรค์ในแง่ของทักษะฝีเท้า แต่มันคือความอดทน และทัศนคติที่ดีของเขาต่างหาก ที่เป็นพรสวรรค์ของเขา นี่คือสิ่งที่เขามีมากกว่านักเตะคนใดคนหนึ่งในโลกนี้จะมีได้ การกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดของผม เป็นเพียงการเตือนความจำว่าทำไมสนามแห่งนี้ถึงได้ชื่อว่าโรงละครแห่งความฝัน สำหรับผมแล้วมันเป็นสถานที่ที่วิเศษเสมอที่คุณสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ได้ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน และโดยการสนับสนุนอันน่าทึ่งที่เราได้รับจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์เสมอมา เราเผชิญกับเส้นทางข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และมองโลกในแง่ดีว่าเราจะได้ฉลองร่วมกันในท้ายที่สุด ภูมิใจที่ได้กลับมาที่แมนยูไนเต็ดและได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีม จากแคปชั่นที่โรนัลโดได้โพสต์มาทั้งหมดนั้น มันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของโรนัลโดได้อย่างชัดเจน เขาพยายามจะบอกพวกเราว่า ถึงแม้เขาจะมีคำครหามากมายแค่ไหนเกี่ยวกับการย้ายกลับมาที่แมนยูไนเต็ด แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาที่นี่เล่นๆ แต่มาด้วยเป้าหมายที่จะพาทีมนี้ประสบความสำเร็จอีกครั้ง หลังจากที่มันห่างหายไปนานเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติของผู้ชนะที่แท้จริงและเหนือสิ่งอื่นใดที่โรนัลโดพูดคือ เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีมทีมนี้ แน่นอนว่าความหมายของมันไม่ได้หมายถึงแค่ผลงานในสนามแน่นอน แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่โรนัลโดจะมอบให้กับแมนยูไนเต็ดก็คือ การปลูกฝังทัศนคติดีๆ และความเป็นผู้ชนะที่เขามีให้กับเหล่านักเตะรุ่นน้องในแมนยูไนเต็ด รวมไปถึงบรรดาดาวรุ่งจากทีมเยาวชน ที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของสโมสรแห่งนี้ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดพอๆกับผลงานในสนามเลยก็ว่าได้เราลองจินตนาการว่าก่อนระยะเวลาสัญญาของเขากับแมนยูไนเต็ดจะหมดลง เขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับแมนยูไนเต็ดได้บ้าง มาคัสแรดฟอร์ด จาดอนซานโช เมสันกรีนวูด และบรรดาดาวรุ่งทั้งหลาย จะได้เรียนรู้เรื่องอะไรจากโรนัลโดบ้าง ในวันข้างหน้า นักเตะเหล่านี้จะเติบโตขึ้น และประสบความสำเร็จในอาชีพนักฟุตบอลมากแค่ไหน แค่คิดผมก็อดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว ท้ายที่สุดในสายตาของแฟนบอลทีมอื่นๆ อาจจะมองว่าการยิงสองประตูของโรนัลโดมันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดแบบผมมันมีความหมายเป็นอย่างมาก มากเสียจนทำให้ผมเสียน้ำตาเพราะความดีใจได้เลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MancunianThailand และ Facebook Fanpage MancunianThailand ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ